ฝันเห็นควาย ฝันเห็นควายทำนายว่า ช่วงนี้คุณจะได้รับข่าวดีที่คุณรอมานาน ไม่ว่าคุณจะติดต่อไปหรือทำอะไรไว้ก็จะสำเร็จในไม่ช้า ที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอเหตุการณ์ต่างๆ หรืออะไรก็ตามที่ติดขัดไปหมดทุกอย่าง แต่นับจากนี้ต่อไปไม่ว่าคุณจะทำอะไรทุกอย่างจะดีขึ้นเรื่อยๆ แต่มีสิ่งที่คุณต้องระวังไว้อย่างหนึ่ง คือสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้าน ช่วงนี้ไม่ค่อยจะปกติสักเท่าไหร่ และอาจจะเป็นเหตุทำให้คุณต้องกังวลใจ ช่วงนี้คุณจะได้รับเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจหรือเรื่องที่ไม่สบายใจจากญาติพี่น้องของคุณเอง ความรัก คนที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้ขอให้คุณลดความเอาแต่ใจของคุณเองลงบ้าง เพื่อไม่ให้คนรักของคุณต้องคิดมากหรือมีปัญหาต่อกัน จนเป็นบ่อกเกิดของปัญหา มีปากมีเสียงกับคนรักของคุณได้ และขอให้คุณระวังมือที่สามที่จะเข้ามาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์ของคุณ จนนำไปสู่ความขัดแย้งและทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักอย่างรุนแรง ส่วนคนโสด ช่วงนี้มีคนรักเก่าของคุณจะวนกลับมาหามาขอคืนดีนะคะ การงาน สำหรับใครที่กำลังว่างงานอยู่ และกำลังมองหางาน คุณจะสมหวังในไม่ช้านี้ แต่ถ้าหากใครที่กำลังจะลงทุน หรือทำอะไรใหม่ๆ ขอให้คุณเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้ได้เลยค่ะ เพราะจะได้รับผลตอบแทนที่ดีมาก การเงิน ช่วงนี้มีเรื่องให้ใช้จ่ายที่เยอะมาก และเป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของตนเอง หรือบริวารคนรอบข้าง จะมีแต่เรื่องทำให้คุณเสียเงินเสียทอง ของมีค่าต่างๆ เพราะมาจากความไว้ใจที่ทำให้คุณเสียรู้คน เลขนำโชค ศูนย์ สาม หก เจ็ด หากคุณชอบหรืออยากติดตามข่าวสารใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ